เฮ้ยเธอจะลองให้ใจหน่อยไหมนี่ครั้งที่เท่าไรละที่ฉันน่ะพยายามจะหนีไหน ลองตามมาง้อหน่อยสิอยากเห็นว่ามีกี่วิธีที่เธอยังไม่ได้ใช้คำพูดไม่สำคัญนี่เธอยังไม่เข้าใจหรือว่าจริงๆเธอกำลังเนียนและแกล้งทำเป็นไม่รู้ต่อให้เธอไม่บอกแน่นอนว่าฉันรู้ดีว่าใจเธอมีแค่ ฉัน
So I know you can take me out of your mind.
หา กฉันหลงทางคืนนี้ให้เธอพากลับได้ไหมแค่ไกลๆที่ต้องทำเป็นลังเลใจก็เพราะไม่อยากให้เธอฉุกคิดเธอไม่ ยอมทำให้มันชัดๆว่าเธอของฉันหนักแค่ไหนถามใจตัวเองอีกสักครั้งก่อนแล้วลองมองตาคู่นี้เธอเห็นอะไรบ้างไหมละครของฉันมันเกินจะต้านไว้แค่พูดไปทำเป็นบอกไปว่าฉันต้องการไม่ว่าอะไรเธอก็พร้อมจะส่งมาเจอคว้ามาต่อให้เป็นฟ้าหรือว่าสวรรค์จะลองชุดมา now come hunt for me under the sky จิตว่าน่าจะทำอะไรหรือคิดยังไงที่ฉันจะไปก็แค่ลองใจก็จะชอบคนเล่นตัวไม่ใช่หรอ
ก็เธอชอบคนเล่นตัวไม่ใช่หรอ
แค่ครั้งแรกที่เราได้เจอได้ข่าวว่าเธอนั้นแทบละเมอไอ้ใครนะเพ้อแบบอยากเจอกันทั้งวัน Hey เธอเกมยังไม่จบนะ Come and get me wow
ไอ้
So come in babe you got a film craving I can see it dripping swing the night like oh เธอมือฉันไปเธอแน่จริงก็พาเราไปบินถึงฟ้าไกล ลองดูสิอย่าลังเลใจสวรรค์เธอจะสูงสักแค่ไหน เธอไม่ ยอมทำให้มันชัดๆว่าเธอของฉันหนักแค่ไหนถามใจตัวเองอีกสักครั้งก่อนแล้วลองมองตาคู่นี้เธอเห็นอะไรบ้างไหมละครของฉันมันเกินจะต้านไว้แค่พูดไปทำเป็นบอกไปว่าฉันต้องการไม่ว่าอะไรเธอก็พร้อมจะส่งมาเจอคว้ามาต่อให้เป็นฟ้าหรือว่าสวรรค์จะลองชุดมา now come hunt for me under the sky ตัวใช่ไหมถึงมีทางไปเธอก็ไม่มีวันไปจากฉัน
รู้
ลองพูดว่าไม่คิดถึงตรงที่ได้สัมผัส ยอมรับออกมาแค่นั้นจะยากอะไรจูบของเรามันถึงใจแบบนี้ถามจริงเธอใครมันจะไปอย่างนี้ เธอเข้าใจความจริงแล้วใช่ไหมว่าเธอของฉันหนักแค่ไหนถามใจตัวเองสักครั้งหน่อยค่อยค่อยเข้ามาอีกนิดและให้เธอลองคิดว่าเธอน่ะชอบละครคือฉันไหมแค่พูดมายอ รับออกมาว่าเธอต้องการไม่ว่าอะไรฉันก็พร้อมจะส่งไปลองพูดมา ต่อให้เป็นฟ้าหรือว่าสวรรค์จะพาไปหา Now come hunt for me under the sky.
We'll be locked down.
Never escape from the sky.
Never let you go.
We can escape from the sky.